แม่พามาดูเด็กน้อยเล่นกันนะคะ เล่นกันคึกคักเลยค่ะ ไหนเล่นอะไรกัน คนหนึ่งแต่งตัวค่ะ ส่วนอีกคนหนึ่งอยู่ข้างในนะ ในกรง ส่วนสองคนนี้หยอกกันค่ะ หยอกกันนะเด็กน้อย พอดีแม่เพิ่งเอานมให้เด็กๆกินเสร็จค่ะ เด็กๆเพิ่งกินนมกินอาหารเสร็จนะ กินเสร็จแล้วก็เล่นกันแบบนี้ค่ะ แต่แม่ก็เพิ่งหยอดตาให้เด็กๆ พอดีวันนี้แม่เอาตัวเล็กไปหาหมอ แล้วก็รับแม่กำไรทองกลับมาบ้านค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยพาเขาไปฉีดยาทุกวันเอา เพราะว่าแม่ไม่อยากให้เขาอยู่โรงพยาบาลนานค่ะ เพราะว่าเขาก็คงเครียดเหมือนกัน แม่ก็เลยพาน้องกลับบ้านแล้วก็พาตัวเล็กไปหาหมอ พอดีตาน้องจะเจ็บค่ะ คุณหมอบอกว่าที่ตาเจ็บมีน้ำตาไหลอาจจะเป็นติดไวรัสอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณหมอก็เลยแนะนำให้หยอดตาค่ะ ให้หยอดตาให้น้อง ดูเล่นกันนะคะ เล็บก็ยาว ตัดให้แล้วก็ยาวอีก ดูกอดกันปั้มกัน เด็กสองคนนี้ เด็กจะกัดกันนะลูก ดูดูกัดหัวกัดตากัน อย่ากัดกันแรงนะลูก หืม เล่นกันเบาๆ กัดกันเบาๆ ตายิ่งเจ็บๆกันอยู่ ส่วนอีกคนอยู่นี่ค่ะ คนอยู่ตรงนี้นะ เกาะขาเข้าไว้ ดูดูเกาะขาเข้าไว้ค่ะ ดูดู <laughs> เด็กน้อย
ตัวตุ่นหรือตัวอะไร ตัวตุ่นหรือตัวอะไร เข้าไปงั้นนะ มา ออกมาลุกมา
ชอบมากค่ะ แม่เอาผ้าปิดแล้วก็ยัง ไม่ยอมยัง
มาแล้วออกมาแล้ว นาคน้อยนาคน้อย
กินต่อกินต่อยังไม่อิ่ม กินเยอะๆนะลูกนะ
ของงัดแงะทั้งหลายเลยเนี่ย หืม เนี่ย อะไร
เห็นเด็กๆกินอาหารได้ก็ชื่นใจค่ะ ก็พาเด็กๆเล่นนะคะ ดูดูดูเขาจะรื้ออีกแล้ว
ต้องเอานั่ง
จะเอาผ้าออกให้ได้เข้าอีกแล้ว จะมุด ใต้โต๊ะอีกแล้ว อืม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 ตบกัน
ตบตบตบ
ตบกัน
ตาเนี่ยตาเจ็บ
คนนี้แต่งตัวยังไม่เสร็จค่ะ
ตาเจ็บลูกโดนตากระเล็บยาวเนี่ย ตัดเล็บ
ดูเด็กน้อยสองคนนี้นะคะ กินอาหารเก่งมากเลยค่ะ อุ้ยกินอิ่มแล้วเหรอกินอิ่มแล้วก็ยืดตัวใช่ไหม